สวัสดีค่ะอลิสานะคะ พบกันอีกแล้วใน Reading People and Lie Detection คลิปสั้นๆที่จะให้ความรู้เรื่องการอ่านคน การจับโกหก และการเจรจาต่อรองค่ะ คำถามนี้อลิสาเจอประจำเวลาที่สอน Business Image หรือภาพลักษณ์ทางธุรกิจนะคะ คำถามนี้มักจะได้รับจากผู้บริหารชายนะคะ ก็คือเวลาที่ใส่สูทหรือใส่ jacket แล้วไปทานข้าวกับลูกค้าเนี่ย ควรจะถอดหรือยังต้องใส่อยู่ ทั้งหมดเนี่ย ถ้าเราไปกับลูกค้าผู้ชายนะคะ สิ่งที่จะบอกเราว่าเราควรที่จะถอดหรือใส่ คือลูกค้าของเราเนี่ยถอดหรือใส่ค่ะ สองอย่างนี้มีความหมายต่างกันนะคะ ถ้าลูกค้าใส่สูทนะคะ ส่วนใหญ่เพราะว่าอยากจะ keep ไอ้ dinner หรือ lunch meeting อันเนี้ยให้มัน formal ถ้าเขาถอดแสดงว่าให้มันค่อนข้างจะ casual หน่อย แต่อากาศแบบนี้ใครๆก็รู้นะคะว่ามันควรที่จะถอด แต่มีนะคะ เอ่อ เพราะว่าบางทีในร้านอาหารเนี่ยแอร์ก็เย็นนะคะ ลูกค้าก็อาจจะยังใส่อยู่ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เป็นผู้บริหารระดับสูงเข้าใจโปรโตคอลค่ะ ดังนั้นถ้ายังใส่อยู่นะคะ โดยเฉพาะยิ่งถ้าลูกค้าเป็นเยอรมันนะคะ ยังใส่อยู่ เพราะว่าต้องต้องการให้ meeting ครั้งนี้ที่เป็น lunch หรือ dinner meeting เนี่ยยังเป็น formal อยู่นะคะ ถ้าไม่ใส่ก็คือค่อนข้างที่จะ casual ดังนั้นผู้บริหารชายนะคะคำตอบก็คือ jacket หรือสูทที่ใส่ไปเมื่อไปทานข้าวกับลูกค้านะคะ จะใส่หรือไม่ใส่เมื่อนั่งโต๊ะแล้วขึ้นอยู่กับลูกค้าค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ